วันนี้ไปได้อะไรมาอีกครับ ผลไม้อะไรมั่งวันนี้
มะนาว นี่มะนาว คือพริก
อือหือ
ชะอมสวยด้วย
อ๋อวันนี้ได้ผักชะอมมาจากเมืองไทย พร้อมกับ ผลไม้ป่าส้ม อันนี้ลูกอะไรครับ ฟักทองอะไร
ฟักทอง
ทำไมเยอะจังครับ ส้มจะกินหมดไหมครับ
จะปั่นจะปั่น
ได้องุ่นหวานมาด้วย องุ่นดำ
หวาน เอาหนึ่งน้องเรื่อง
อันนี้อะไรในบวบฝรั่ง
อืมบวบ
ใช่ไหมบวบฝรั่ง ไหนโชว์หน่อยเหมือนบวบไทยไหม และที่สำคัญก็คือได้ยาวิเศษ
ยาเสพติด
ได้ยาเสพติด ตอนนี้ผิดกฎหมายแล้วเขาไม่ให้นำเข้าต่างประเทศแล้วครับ หมาก กับยาเสพติดหมาก
เอ่ ออันนี้บวบต่างประเทศ
นี่บวบต่างประเทศครับ เหมือนเมืองไทยไหมครับ
อืมบวบ
ไหนโชว์หมากโชว์ภูหน่อยครับหมาก
อ๋อละเจ็ดสิบบาท
นี่หมากห่อละเจ็ดสิบบาทนะครับ หมากเคี้ยว
อืมหนัก
ห่อละเจ็ดสิบบาท ได้นิดนึง วันนี้เอามาทั้งหมด ยี่สิบห่อ ก่อนที่เขาจะไม่ให้นำเข้าเมืองไทย ไม่ให้นำเข้าต่างประเทศ
หมาก
หาซื้อยากมาก และได้ใบพลูมา ใบละร้อยใบพลู
หมาก
หมากยาเส้น อันนี้หมากครับ ห่อละเจ็ดสิบ
เป็นเงินไทยหอยเจ็ดสิบ
ห่อละเจ็ดสิบบาทไทย
นี่หมาก
วันนี้ไปเหมาร้านเขามากลัวจะไม่มี
ยาเสพติดฉัน
หน่อไม้กิโลละ กิโลละสาม กิโลละร้อยยี่สิบ สองหน่อ
อันนี้ยา
ไหนยาเส้นครับ มาดูหน่อยครับ ยาเส้น นี่ยาเส้น ขายเป็นห่อเล็กๆอย่างนี้ครับ ห่อยาเส้น เมืองนอก ยาเส้นยา นี่ก็ห่อละเจ็ดสิบเหมือนกันมั้ง
อืม
ต้องซื้อมา กักเอาไว้ ตุนเอาไว้เยอะๆ
ยาสี่ห่อคู่
มีความสุขที่สุดเมื่อได้ยาเสพติดนี่ครับอ่ะ
เอามารวมกัน
นี่ ไปเหมาภูมาอีก เคี้ยวอย่างสนุกสนาน เป็นการเสพยาข้ามชาติ ด้วยการเคี้ยวหมาก ยาเสพติด
มีไปบ้างไหมมีเพิ่ม